하나, 둘, 셋.
안녕ค่ะ เย้กลับมาแล้วนะคะ ก็วันนี้มีพัสดุมาอีกหนึ่งชิ้น ก็เป็น Jewel ส่งท้ายอัลบั้ม Universe ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ส่งท้ายไปเลย ก็เดี๋ยวก็จะเป็นอัลบั้มใหม่ของน้องบิ๊กนะคะ พอวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคม โคตร late อัลบั้มนี้โคตร late หนึ่งมีนาคม เช่นกัน โอ้ อันนี้เราส่งเราสั่งปกจีซองกับแจมินไปนะคะ วิได้ของแถมด้วย น่ารักไหมอ่ะทุกคนน่ารักมาก ได้เวลาเรามาแกะกัน คือปกแจมินเรามีไปแล้วไง เราก็เลย ค่อนข้างที่จะเฉยๆกับการ์ด Universe นิดนึง อันนี้เป็นรอบ ดันดันยอดดันปก เขาเรียกว่าอะไรอะ ดันปกดันยอดของ member แต่ละคนนะคะ ก็เลยได้ช้านิดนึงเพราะเขาส่งทางเรือ เป็นอัลบั้มแรกที่ฉันซื้อแบบ เยอะมาก แกะจากแจมินแล้วกันแจมินเป็นพี่เนาะเสียสละให้น้อง เอาเจมินใบที่เราชอบที่สุดมาแล้วกันนะเจมินถ้าเจมิน โอ้ไม่มาหรอก จริงนะ อยากได้สเปรย์อะมีสเปรย์ให้เป็นบุญตาได้ไหม อืม ก็เราเคยรีวิวแบบละเอียดไปในคลิป ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็เป็นคลิปแกะซับแกะคลิปแกะ Jewel แบบ Jewel เพียวๆนะคะ ก็ใครไม่เคยดูก็ไปดูได้นะคะ ขายอีกแล้วขายอีกแล้ว ทำไมดีทุกคน คือเราได้สติกเกอร์ซ้ำ อืมมันจะเห็นนั่นก็เป็นเจมินนะคะ เป็น Universe เจมินที่มีสองใบแล้ว ใครเอ่ย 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 ไม่ใช่เมนฉันแล้วหนึ่งจอนนี่ อุ้ย แก แกงแรงมาก คือใบเก่าเรายังไม่ได้เอาไปแลกเลย ไม่ได้เป็นจะไม่โกรธเท่าได้การ์ดซ้ำอ่ะ คือคนอะไรมันจะดวงซวยได้การ์ดซ้ำตลอดเวลา จะร้องไห้แล้วนะ อันนี้ก็ได้ซ้ำเนี่ย อ่ะอัลบั้มนี้ จีซองความน่ารักของมามิ น่ารักมากอะเนาะ ที่นั่งพิจารณาพิจารณาแบบลีลา ไม่ใช่นะ เพราะทำใจที่จะไม่ได้การ์ดเมน <laughs> ทำใจก่อนว่าจะไม่ได้การ์ดเมน อืม นี่เป็น การ์ด Universe ของจีซองนะคะ มือสั่นทำไมก่อน <laughs> มือสั่นทำไมก่อน อันนี้ ทุกคน ชื่อทุกคน ทุกคน ทุกคน ในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง Oh my god ได้ออจีซอง ทุกคนในที่สุด โอ้ยอยากจะร้องไห้ แกะมาหกอัลบั้ม เมนเพิ่งจะรัก ฮามากเลยอะแกะมาหกอัลบั้ม เพิ่งเพิ่งได้เมนอัลบั้มสุดท้าย <laughs> โอเคค่ะ anyway ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนเนี้ย ทุกคนอะ จะเห็นว่าเราอะซื้อการ์ดเยอะมากในคลิปนี้นะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นการ์ดจีซอง นั่นก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้ชีกำลังจะเก็บการ์ดจีซอง <laughs> เอาอีกแล้ว เพิ่มภาระให้ตัวเองอีกแล้ว มีพัสดุมาหนึ่งชิ้นนะคะ จ้าจัน โอ้ยจ้าจันน่ารักมากเลย โอ้ย เด็กชายจีซอง <laughs> แล้วคือเปิดดูของแถมก่อนการ์ดด้วยนะ โอ้ยน่ารักที่สุด แล้วก็นี่นะคะเป็นการ์ด เราได้มาในราคาที่ถูกมากเลยทุกคน จ้าจัน เก็บน้องเข้าบ้าน ตอนนี้คือไม่ใส่แฟ้มการ์ดแล้วจ้า เอาใส่กล่องแบบนี้แทน ปิด ก็มีมาอีกสองพัสดุนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราแกะกล่องนี้กันแล้วกันนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร ช่วงนี้คือสั่งของแต่ไม่จำ อุ้ย เขาแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เลยอะอะไรเอ่ย นี่เป็น ของแถมน่ารักมาก แกะนี้ก่อนละกัน นี่นะคะจะเป็นโอ้ยเสียงเราเสียงเราไม่มี เป็นโปสการ์ดจีซองนะคะ เราซื้อเป็น เราซื้อการ์ดแล้วเขาแถมให้โอ้ยทุกคนเสียงเราไม่มี เป็น สติกเกอร์นะคะของ Universe แล้วก็อันนี้ของเราที่เราอยากได้ น่ารักมาก เขาแพ็คมาดีมาก แบบดีมากๆค่ะ โอ้โห ทุกคน เสียงไม่มี น่ารักมาก เขาแพ็คมาดีมาก คือเชื่อไหมว่าทั้งหมดเนี่ยเราได้มาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท รวมส่ง คือมันถูกมาก แล้วดูเขาแพ็ค Rolling นะคะ นี่ใบนี้ Rolling อยากได้มานานมาก ได้มาแล้ว โอ้แล้วก็มีการ์ดกลมนี่ เนี่ย ทั้งหมด สาม อย่างเนี้ย ได้มาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกคนคือมันถูกมาก โอเคค่ะ ต่อไป มาที่พัสดุนี้กัน <laughs> เขาแถมมาให้อีกแล้วอ่ะ เป็น thank you note โอ้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มันนึกว่าจะอันจิ๋วหนึ่ง ฉันฉันทุกคนเป็น เอ่อ collect book นะคะ อ่า นี่เป็น collect book นะคะ เราอยากได้มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อสักที แต่ใช้แฟนมันน่ากลัวมากเลยนะ กลัวดูดการ์ด กลัวใส่การ์ดไปแล้วการ์ดไม่คืนกลับมาอีกเลยอะ ลองทดลองใส่การ์ดแล้วกันนะคะ อ่ะ กลัวมาก กลัวน้องไม่มี กลัวใส่แล้วไม่คืนชีพกลับมา วิได้อยู่ได้อยู่ น่ารักมาก ได้อยู่ได้อยู่ คิดว่าน่าจะดูดการ์ด แล้วก็พกไปเที่ยวได้ เออ perfect <laughs> คนอะไรพูดคนเดียว โอเคค่ะ แค่นี้แหละ มาหวีดแค่นี้แหละ วันนี้ station ของเราอาจจะรกนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะมาทำการเขาเรียกว่าอะไรอะแพ็กการ์ดไปแลกนะคะ ก่อนอื่นเลย จะบอกว่าเราเนี่ย ตัดใจได้แล้วนะคะ เริ่มทำใจแล้วก็เริ่มทยอยขายการ์ดเจโน่กับอินจุนบางใบไปแล้วนะคะ ทุกคนแบบทำใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ตัดใจขายแล้วก็อันนี้ก็จะเอาไปแลกไปแลกเป็นจีซอง agent มาเพราะว่า <laughs> อยู่ดีๆก็อยากเก็บการ์ดจีซองอะทุกคน ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทุกคนเราอาจจะเห็นจากคลิปนี้ทั้งคลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าเราแบบแกะแต่การ์ดจีซองจีซองจีซองอะไรเงี้ย ก็คือนั่นแหละ แต่อินจุนก็ยังเก็บอยู่นะ บางใบที่เราชอบ แล้วก็มีเจเจมินเสริมๆมานิดหน่อย ส่วนเจโน่ขายออกไป เยอะมากแล้วเพราะว่าจะให้เราเก็บสี่สี่ member ก็คงไม่ไหวก็เลยแบบ เอาเก็บเจมินใบที่ชอบจริงๆ จีซองใบที่เราเก็บไว้แล้วก็อินจุนที่เก็บมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะ รู้สึกไม่ได้แบบเครียดเท่าเมื่อก่อนที่ต้องแบบเก็บการ์ดอินจุนให้ครบเงี้ย ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเก็บเฉพาะใบที่ชอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ เรามาแพ็คดีกว่า จะบอกว่าเพิ่งสอบเสร็จ ทุกคนเราจะร้องไห้ คือมันยากมาก แต่ว่าเรามีพัสดุมาส่งยอมใจ ก็แกะเลย แกะพัสดุยอมใจ และสิ่งนี้ก็คือ โอ๊ย มันโดนทับมาทุกคนมันแบนเลยอะ เป็นการ์ดจีซองที่ไปแลกมานะคะ นี่ ถึงมือเราแล้ว น่ารักมากเลย น่ารักไหมอ่ะ น่ารักมากเลยเนาะ อยากได้มานานแล้ว ตอนนั้นแกะก็ไม่ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้เอาไปแลกไง น้องจีซอง ก็มาอยู่คู่กับ นี้เป็นเลยสิคะ ก็อยู่คู่กันแบบอยู่สามคนแบบนี้ไปเลยสิคะ เดี๋ยวรอแจมินมา <laughs> ต้องหาซื้อแจมินก่อน หรือหาแลกแจมินก่อน จะได้ครบ สี่คน ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
ทุกคนคะที่จริงเราตั้งใจจะถ่ายให้เป็น vlog พัสดุในหนึ่งเดือนแต่เราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วกลัวทุกคนรอกัน เลยขออนุญาตตัดจบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า take care นะคะ